สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการใส่ สปริงฝาเครื่องซักผ้านะครับซัมซุง ฝาบนนะครับ สปริงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือส่วนมากที่มันจะ เสียก็คือตามเขี้ยวพวกนี้นะครับ มันจะหัก นะครับ เขี้ยวพวกนี้เขาจะหัก เดี๋ยวนี้ก็จะมาดูวิธีการใส่กันเลยนะครับ จริงๆแล้วก็ใส่ไม่ยากนะครับ ให้เรานะครับนี่ครับ แกะฝาหลังออกมาก่อนนะครับ คือถ้าไม่แกะนี่ก็ ผมเคยใส่นะครับ แต่มันจะค่อนข้างยากครับ ให้เราแกะฝาหลังออกมาก่อนนะครับ แล้วก็นำสปริงนะครับนี่ครับ จะมีรูของเขาอยู่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับที่รู จากนั้นนะครับ ให้เรายกฝาขึ้นนะครับ แป๊บนึงนะครับพอดีผมถ่ายคนเดียว ให้เรายกฝาขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดัน ตัวล็อกตรงนี้นะครับ ลงไปเลยครับ แค่นั้นครับ นี่ครับ สปริงก็จะใส่ ลงไปในล็อกแล้วนะครับ ก็ให้เราทำทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการใส่สปริงฝา เครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ ยี่ห้อซัมซุงนะครับ ขอบคุณครับ